ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร 0911945555
พ่อครับพอจำได้ไหมในวันที่ผมยังเป็นเด็ก
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับพี่ธรครับ
สวัสดีครับพี่ไก่ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวัยรุ่น 90 ทาง JKN18 TOPNEWS ของเราเวลาเดิมเวลาดีดี
ใช่ครับแล้วก็ด้วยเวลาเดียววันนี้รายการเดียววันนี้ครับพี่ไก่พี่ธร
ครับ ครับ
และอะไรอยู่ตรงกลาง
ของเล่น
ของเล่นแปลว่าวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของของเล่นยุค 90 คร
เนี่ยผมัว่าจะแซวตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเปิดเพลงมาเนี่ยเพลงเมื่อกี้รถของเล่นแต่ว่ามันเป็นของเล่นยุคใหม่
บ อ้าว เฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับเนื้อหามันอยู่ที่เนื้อเพลงเอ้ยมันอยู่ที่ชื่อเพลงชื่อเพลง
อ๋อ
ชื่อเพลงครับผม
ก็พูดง่ายคือจะแอปเด็กกับเขานั่นแหละ
จริงๆเพลงนี้เพราะนะ
อ้าวชอบดิ
ชอบเลยแล้วก็เป็นเพลงที่น้อง วัยรุ่นยุคใหม่ รู้สึกว่าเขาแต่งเพลงนี้แล้วก็ดังตั้งแต่ยังไม่20 เลยนะมัธยมเลยแล้วก็
มัธยมอ่ะ คงเสือโคร่งเสือโคร่ง
เสือโคร่ง
เราไปใช้สำเนียงผิดนะ
พูดถึงเรื่องของเล่นยุค 90 จริงๆเนี่ยเทปนี้ต้องบอกท่านผู้ชมงี้ครับว่าเทปนี้เนี่ยเบื้องหลังการเลือกประเด็นมาเนี่ยคือนี่เลยครับพี่ไก่เขา
ครับ
request มาก
ครับ
นะฮะเพราะว่าเขาชอบเล่นของ
เดี๋ยวพูดให้จบของเล่น
ชอบ ของเล่นนะของเล่น
ถ้าเล่นของนั้นมันไสยศาสตร์แล้ว
แต่ทีเนี้ยพอผมก็ท่านผู้ชมใช่ไหมผมนึกไม่ออกเลยผมจะพูดอะไรแต่ พอ list รายชื่อของเล่นที่จะเอามาพูดนะครับขอโทษ
ครับ เยอะมาก
มันเยอะมากเดี๋ยวให้ทีมงานถ่ายไว้บอร์ดไว้เลยแล้วเดี๋ยว insert ให้เห็นเลยว่ามันเยอะไง
คือไม่รู้จะ
มันเยอะ
ต้องสองเทปอะเอา
ทีนี้พอมันเยอะอย่างเดียวไม่พอครับท่านผู้ชม
ครับ
เราก็เลือกว่าเราจะพูดอะไรก่อน
ครับ
ให้มันต่อกันเราก็เลยเอางี้แล้วกันพี่ไก่เราเลือกจากของเล่นที่รู้สึกว่าคนดูน่าจะมีส่วนร่วมเยอะนะ โดยเฉพาะหนุ่มๆวัยฉกรรจ์ยุค 90 ต้องผ่านมือ
ครับ
ผ่านการเล่นมาแล้ว
จริงๆขอแทรกนิดนึง ช่วงที่ออกอากาศเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมนะพิมพ์มาหน่อยว่ามันมีชอบเล่นอะไรกันนะเพราะตอนเผื่อเราตกหล่นอะไรไปจะได้หยิบมาพูดกันได้อีกไง
ใช่แล้วเป็นการทวนความจำนะดูรายการนี้รับรองเลยครับไม่อัลไซเมอร์ครับ
ใช่
<laughs> ต้องคิดตลอดเฮ้ยตอนนั้นเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยี
เคย ม ผู้ประกาศท่านหนึ่งบอกว่ารายการเราเป็นรายการที่เหมาะสำหรับคนที่จะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์พี่กนกแซวมาอยู่
แกตั้งชื่อรายการให้ด้วยนะฮะ
รายการอะไรครับ
คนแก่ย้อนความจำ
จ้ะ เดี๋ยวจะเชิญแกมาออกสักเทป
โอ้ยพี่หนอวัยรุ่นเหลือเกิน
เอามาเข้ามาในเรื่องของเราคราวนี้ด้วยความที่ของเล่นมันเยอะพี่ธร
อ่ะ ครับ
เราน่าจะต้องแบ่งเป็นหมวดหมวดไหมนะ
หมวดแรกเลย
เอาหมวดอะไรก่อน
หมวดนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นหมวดที่เกี่ยวกับเรื่องมันไม่ใช่เล่นกันง่ายๆนะมันต้องมีทักษะประสบการณ์มันต้องฝึกกันประมาณนึง
ครับ
อันแรกเลยครับผม
ครับอะไรพี่
อันนี้น่าจะเหมาะกับพี่ไก่ครับ
ครับ
เพราะว่าเล่นท่าเยอะครับ
เดี๋ยวท่าอะไร
มันท่ามันนี่ไงคือเล่นอันนี้มันต้องมีท่า ลูกข่าง
ผมคิดไปไกลแล้วป่านนี้ผมคิดไปถึงไหนก็ไม่รู้ตายแล้ว
ไม่ใช่ 18 บวกลูกข่างท่านผู้ชมนึกถึงลูกข่าง
ครับ
เฮ้ยสมัยนี้เด็กเขายังเล่นไหมลูกข่าง
สมัยนี้ผมไม่รู้นะแต่สมัยเราเนี่ย
เนี่ยมันจะเป็นแบบสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมกลมๆเป็นกระบอกกระบอกงี้ครับแล้วมันมีสองแบบนะพี่ธรนะ
อ่า อ่าอ่า
มันมีทั้งเป็นไม้
อ่า
และเป็นเดือยตะปู
อ่าใช่
นะกับเป็นพลาสติก
พลาสติกใช่
พลาสติกนี่ก็ปลอดภัยหน่อย
อ่า
ส่วนไอ้เป็นไม้เนี่ยมันเป็นการเล่นมันคือมันจะค่อนข้างโหดร้ายครับคุณผู้ชมคงจำได้หลายๆคนจำได้แหละ
อ่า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 
นะมาถึงว่าพัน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 นะ
พันเชือกเลยนะ พันนะ
แล้วก็โยนฟลุปไปก่อน
ต้องเหวี่ยงนะปึ้ง
แล้วมันก็จะหมุนอยู่นั่นใช่ไหมแล้วไอ้คู่แข่งก็มาเลยเจาะกลางตรงกลางไงนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
โป๊ะกระจาย
ให้โดนนะให้โดนแต่อย่างที่บอกเลยมันต้องใช้ทักษะเพราะว่าก่อนจะไปเล่นระดับแบบ
ครับ
advance อย่างที่พี่ไก่บอกนะหรือแบบใช้เชือกมาเล่นท่าเป็นโยอะไรนะหลายท่ามากเลยนะ
โอ้สบายเลยเมื่อก่อนนี่เทพเจ้าเลยไปถึงครึ่งครึ่งครึ่งโยนมานี่กิ้งกลางมือนี่
โอ้โห อ่าอย่างแรกเลยครับคุณต้องพันเชือกแล้วคุณต้องเหวี่ยงไปให้มันหมุนให้ได้ก่อน
ครับ ถูกต้องอันนั้นสำคัญสุด
ถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วอย่างอื่นมันจะค่อยๆตามมา
ใครเก่งมาท้าผมเลยทุกวันนี้มาท้าเลยมาเลยมาเลย
อ่า ท้าด้วยอย่างแรกต้องถามกันเลยว่าจะไปหาลูกข่างเล่นได้อีกไหมอ่ะ
มีเป็นบางร้านนะ
มีไหมมีไหม
มีนะยังเห็นบางร้านที่เขาขายของแบบแนววินเทจเงี้ย
เออ มีใช่ไหม
ยังมีอยู่พี่ยังมีอยู่แต่ น้อยมากน้อยมาก
ราคาก็ไม่น่าจะแพงนะ
ไม่รู้ราคาเลยพี่เดี๋ยวนี้ไม่เคยรู้เลย
เออแต่ประเด็นคือต้องฝึกเล่นแล้วก็ต้องมีลานที่แบบเป็นลานหินโล่งๆหน่อย
ฝึกเล่นก่อน เน้นปลอดภัยด้วยเพราะว่าถ้าเล่นแบบที่มันเป็นเดือยตะปูอ่ะ
อ่า ครับ
มันเข้าหัวนะเพราะเพื่อนผมนี่หัวแตกหลายคนนะ
แล้วถ้าเล่นไม่เป็นตอนแรกๆมันเด้งมันอาจจะไปโดนรถโดนอะไรได้นะ
ใช่ก็อันตรายอันตราย
นั่นแค่อย่างแรกเลยนะ
อ่า
ย้อนอดีตไปอีกนิดนึง
ครับ
มีอีกอันหนึ่งที่แบบเด็กๆวัยรุ่นยุคนั้นไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายเล่นนะครับ
ครับ
ก็คือลูกดิ่งหรือโยโย่
โอ้โหนี่เลยพันพันพันพรึบพรึบนี่แล้วปล่อยกิ้งนี่
โอ้โห นี่
จูงเป็นหมาเลย
ท่านผู้ พี่ไก่ไม่รู้ว่าเล่นโยโย่หรือลูกดิ่งเนี่ยจากอะไรแต่ผมเนี่ยเล่นจากไอ้นี่เลยครับ ยุคนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครเนี่ยย้อนอดีตได้ท่านผู้ชม
ครับ
จะมี ซีรีส์ญี่ปุ่นเข้ามาเรื่องหนึ่ง
เรื่อง
เป็นสิงสาวยอดนักสืบเฮ้ยทันเปล่า
อ๋อเออ คุณอยู่คุณอยู่
ช่อง 5 ซึ่ง
คุณอยู่คุณอยู่
นักแสดงที่เล่นโอ้โหน่ารักมากโยโกะมินามิโนะเนี่ยจำชื่อได้เลย
ใช่ ใช่ครับผมมาปลึบไปเลย
ฟันกระต่าย
ครับ
นะครับแล้วเขาก็จะแบบในเรื่องเนี่ยก็คือเขาเป็นนักสืบที่เป็นนักเรียนด้วย
อืม
โดยที่มีอาวุธก็คือลูกดิ่งโยโย่
นี่พุ่งพุ่งป๊บปุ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 ๊บ
เป็นอาวุธเขา เราก็บอกเฮ้ยมันเก่งขนาดนั้นเลย
เราก็ เดี๋ยวมันเป็นของเล่นอะไรมันจะขนาดนั้นแล้ว
แต่ว่าเล่นเนี่ยก็จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะ
คือเพื่อนผมมันเก่งมากเลยคือมันเล่นท่าได้ลุกมาบุบกิ้งเป็นหมา
เออ เอ อเออเออ
ยกซ้ายยกขวานู่นนั่น แล้วมันก็มีประชันกันมีอยู่ชุกหนึ่งที่มันมีไฟข้างในอ่ะ
อืม และเชื่อไหมถ้าท่านผู้ชมได้ตามใน TikTok หรือใน YouTube นะครับ
ครับ
สมัยนี้โยโย่ลูกดิ่งนะเล่นระดับ advance เนี่ยเขาชิงแชมป์โลกกันนะ
ถูกต้อง
เนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานเรา insert ภาพไปดูเลย
ครับ
เห็นไหมครับชิงแชมป์โลกกันแบบโอ้โหเล่นแบบสองมือเล่นแบบจับเวลาเล่นท่าแบบโอ้โห
อืม อืม ปุ๊บวิ่งปุ๊บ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 ต้องซ้อมนะ
สุดยอดอะสุดยอดมาก
ไปเล่นมั่วๆไม่ได้นะมันมีเมื่อก่อนมันมีหนังสือขายด้วยพี่
ครับครับ
ตอนเด็กๆมันมีหนังสือขายเลย
สมัยนี้ก็ยังหาเล่นได้อยู่ ยังหาเล่นได้
ก็เห็นอยู่บ้างนะแต่ก็ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่รู้ว่านิยมหรือเปล่า
เฉพาะทางแล้วกลายเป็นเฉพาะทางไปแล้ว
อันต่อไปนี่
ครับ
ประเด็นคือไม่ใช่ว่าเล่นยังไงครับประเด็นคือมองไม่เห็นครับ
คินชานาคินชานาเต็งเน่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 ง
หมากเก็บใช่ไหม
เขาเขียนว่าหมากเก็บมองไม่เห็นเนี่ยเราใส่แว่นเนี่ย
อ๋อหมากเก็บ โอ้หมากเก็บนี่มันต้องใช้ทักษะด้วยเหรอพี่ไก่
นี่ผมแข่งกับผู้หญิงเลยนะ
อาจจะ
สู้ผมไม่ได้นะครับมาเลยโยนโปรยปุ๊บจุ๊บจุ๊บจำหนึ่งหยิบหนึ่งปุ๊บ
เดี๋ยวคนดูบางทีอาจตามไม่ทัน
ครับ
คือเกิดมาอาจจะทันน่ะแต่ไม่เคยเล่นน่ะมันต้องมีอะไรก่อนอุปกรณ์
ครับ หิน
หิน
แต่บางคนเขาก็ไปใช้พวก พลาสติกอ่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเล่นแบบมันๆจริงๆต้องเป็นก้อนหิน
ฝาเบียร์ได้ไหม
หิน ฝาเบียร์มันเล็กไปพี่มันหยิบไม่ถนัด
เล็กไป อ่ะเล็กไป
ถ้าเป็นก้อนหินพวกก้อนหินทำถนนอ่ะ
อ่าอ่า
ไปกอดมาแล้วประมาณตุ้มประมาณแค่นี้นะยังจำได้ปุ๊บมามันจะมีทั้งหมด
อ่าอ่า
5-6 ลูก
อ่า
ปุ๊บโปรยไปอ่ะมัดหมักหนึ่งโยนหนึ่งปุ๊บเก็บหนึ่งปุ๊บเก็บปุ๊บเก็บปุ๊บ
มันจะไล่ทีละหมาก
ใช่หนึ่ง
หนึ่งก็คือหนึ่งอันหนึ่งชิ้น
ใช่ สองก็คือกรุ๊ปสอง
อ่า
กรุ๊ปสาม
ก็ไล่ไปเรื่อยๆถ้ารับ
ก็ไหวกันไปเรื่อยปุ๊บสุดท้ายกบปุ๊บแล้วพอเสร็จปุ๊บมันต้องมีท่านี้ด้วยพี่ปุ๊บ
ถ้าอะไรครับ
โยนมาต้องพลิกเข้าแขนก่อนแล้วก็กลับมา
เห็นไหมเลือกถามคนไม่ผิดเลยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องท่านี่ต้องพี่ไก่เลย
โถนี่ผู้หญิงไม่ได้กินผมบอกได้เลย โถท่าผมเยอะมันจะมีท่าของมันอยู่พี่
ผมเคยเล่นอยู่แต่มันก็ไม่ง่ายนะส่วนมากนี่จะเป็นทักษะสำหรับ
ครับ
ผู้หญิงเด็กผู้หญิงนี่เล่นเก่งมาก
คือพี่เรียนโรงเรียนผู้ชายพี่ทักษะสู้ผมไม่ได้หรอกผมอยู่กับผู้หญิงผมรังแกประจำมาผู้หญิง
เราไม่ไหว
ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร 091-194-5555
อันต่อไป
ครับ
พูดถึงของเล่นของผู้หญิงแล้ว
ครับ
อันนี้น่าจะผู้ชายชอบนะ
ครับ
มันคืออะไรเนี่ย
จะจรวด
จรวด
เรามีปัญหาเรื่องสายตาแล้วเนี่ย
จรวดเนี่ยหมายถึงไอ้นี่ไหมวิทยาศาสตร์ป่ะไอ้จรวดวิทยาศาสตร์ป่ะ
จรวด ไม่ จรวดพับก่อนพับกระดาษ
พับเหรอ อ๋อพับกระดาษไอ้ที่แบบพุ่งไปใช่ไหม
คือเราต้องพับโหมีบีบตูดปุ๊บมาพุ่งปรื๊ด
โอ้โห อันนี้ก็เป็นช่วงหนึ่งนะเพราะอย่างที่บอกว่ายุค 90 เนี่ยของเล่นมันเยอะมาก
ครับ
อันนี้ก็แบบหนึ่งอันต่อไปดีกว่าอันต่อไปนี่ผมเคยเล่นอยู่พักหนึ่งแต่เอาดีไม่ได้เพราะมันยากเหมือนกันนะ
ครับ ครับ อะไรครับ
ดีดลูกแก้วครับผม
อุ้ยผมมีเป็นไหอ่ะ
โอ้
มีเป็นโหลอ่ะ
ใช่ใช่มันจะเป็นแบบเม็ดเม็ดเม็ดแล้วมันมีสีสีนะหลายสีเลยนะ
คือมันจะมีแบบเป็นสีล้วนเป็นสีครีมนะเป็นสีครีมสีขาวๆแล้วก็ข้างในที่เป็นสีเยอะๆมีแต่เป็นลูกแค่นี้แล้วก็แบบลูกใหญ่
เออ อ่า ครับ อืม อืม แล้วเขาเล่นเนี่ยเขามีเล่นแบบกินลูกแก้วด้วยใช่ไหม
คือกินดิพี่คือ
เออเออเออ
ไม่รู้แถวบ้านที่บ้านพี่อ่ะ
เออเออ
ผมคนต่างจังหวัดบ้านนอกไง
ครับ
เวลาเล่นใช่ไหมเราก็จะมีพื้นที่สองฝั่งมีสองหลุมหลุมวัวกับหลุมเสือ
เออ อ่าแล้วโยนโยน
แล้วก็โยนไปลงหลุมเสร็จแล้วก็ดีดเตาะเตาะเชื่อไหมแถวบ้านผมดินอ่ะโคตรเรียบเลย
โอ้โห อืม อืม
ก็เพิ่งก็ปาด <laughs>
ปาดกันไงก็ต้องทำทาง
ถูกต้องมันต้องมีทางกัน
แต่อย่างที่บอกว่ายุคนั้นเนี่ยไอ้ว่าเล่นหาเพื่อนเล่นก็ว่ายากแล้วนะ
ครับ
สถานที่มันต้องเอื้ออำนวยด้วยอย่างที่พี่ไก่บอกเนี่ยถ้าเป็นแบบ
ถูก
รอบๆเมืองหรือต่างจังหวัดหน่อยเนี่ยจะเล่นได้เยอะแต่ถ้าเด็กเมืองเนี่ยบางทีกับ
มันจะมีดิน พี่มีแต่ปูนอ่ะ
ไป เออแล้วไปอย่างอื่นไงก็แบบมาคอยประดิษฐ์เล่นเงี้ยก็ไปเตะฟุตบอลละไปทำอย่างอื่นละ
อืม ถูก
นะฮะแต่นั่นคือยุค90ยังมีเล่นอยู่
ใช่
ยุคนี้หายากมากแล้วนะ
ทุกวันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการสะสมเพื่อความสวยงามมากกว่า
หายากแล้ว ครับ อันต่อไป
ครับ
อันนี้ก็หายาก
ครับ
เป่ากบ
โหนี่เลยหนังยางมานี่เลยเป็นกองมานี่เลยก็เป่า
เป่ากบ แน่นอนต้องใช้หนังสติ๊กหนังยางเออ
ก่อนเป่าต้องแปรงฟันมาก่อนด้วยนะ
เมื่อกี้น้ำลายเต็มหน้าเพื่อนเลย
ปุ๊ปุ๊
เออ
ไม่แล้วพี่เคยเจอผมเล่นกับเพื่อนผมนะแม่งโคตรขี้โกงผมนะมันจะ
เออเออ
ปะบ้าอะไรมันยังไม่เคลื่อนเลยไง
เพราะมันต้องผัดกันไงมันต้องผัดกันนะอันนั้นคือเป่ากบแต่พอเป็นหนังยางเนี่ยมันต้องเป็นอันนี้เลยครับ
ถูกต้อง
โดดยาง โอ้โห
ไม่อยากจะพูด
ที่สุดแล้ว
ผู้หญิงนี่แพ้ผมนะ
คุณนี่ชนะผู้หญิงตลอดเลยนะ
ก็ผมอยู่กับกลุ่มผู้หญิงก็ ห้องผมมันมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายจะให้ผมไปเล่นกับผู้ชายที่ไหนไอ้พวกที่เหลือมันก็ไม่เล่นกับผมไง
เออเออ ไอ้ โดดยางเนี่ย
อ่า
ดูมันเหมือนง่ายๆนะ
อ่า
คือมันจะมีอะไรนะแม่หนึ่งแบบ
มีเข้า
ต่ำๆนะ
อีตุมก่อน
ตุ่มก่อนตุ่ม
แล้วเข่านี่กระโดดปิง
อันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากตอนไอ้ที่
แล้วมันมีด้วยนะขยับหน้าก็ถอยหลังขยับหน้าถอยหลังเนี่ย
แต่อันที่โหดเนี่ยผมไม่รู้มันเรียกอะไรอ่ะพี่ไก่ที่มันแบบ มันจะวางกับพื้นก่อนใช่ไหม
วางกับพื้นแล้วยกขึ้น
ยกขึ้นอ่ะมันเรียกอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอียกมั้ง ไม่รู้จำไม่ได้คือวางกับพื้นวางวิ่งมากระโดดปุ๊บ
คือว่า นี่แต่อันหนึงนะที่มันตลกแต่ไม่ได้ทะลึ่งทะเลนนะคือเด็กๆมันก็จะแบบเนี้ยคือเด็กผู้ชายมันแบบตอนเด็กๆมันจะทะเลนไงอยากแอบดูกางเกงในเพื่อนผู้หญิงก็จะแบบมันเล่นไม่ไปหรอกมันไปนั่งดู
นั่นคือเหตุผลที่ผมไปเล่นกับพวกนางทั้งหลายแหล่เนี่ย
ถอดกระโดด นี่ไงเหตุผลเลย
ป่านนี้ผมว่ามันรู้ตัวแล้วล่ะเพื่อนผมอ่ะ
แต่จริงๆพวกเนี้ยเขาไม่ได้โป๊หรอกเขาใส่กางเกงข้างใน
ไอ้โป๊ใส่กางเกงกระโดดก็ไปดี
โหแต่แบบโดดท่าแบบสุดยอดมากนะโอ้โห
วิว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 
นั่นคือโดดหนังยางนะครับยังมีอีกอันนี้นี่ก็ผมว่าหาดูยากแล้วครับพี่ไก่
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมเคยจำได้ไหมยุคนั้นมันจะมีนี่ครับกงจักร กงจักรไม่ได้เห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะเห็นกงจักรของเล่นเลยนี่ครับมันร้อยเชือกตรงกลางนะแล้วก็
ทำจากฝาเบียร์
ฟึบฟึบ
ฝาเบียร์
ฟึบไอ้ฝาเบียร์เนี่ยมันจะแบนๆนะเป็นกงจักรเลย
เนี่ย เดินไปว
ฟึบีฟึบ
ดวีด
โอ้โห
วีดไอเนี่ย ด้วยความเป็นความคลาสสิกของมันนะมันกลายเป็นสัญลักษณ์ interlude ของบริษัท DTH เลยนะ
เหรอ
ใช่พี่
อ๋อใช่ใช่ไอ้ฝาเบียร์เนี่ยมันถ้าเอามือไปจับไม่ได้บาดนะบาดนะ
ฟู ฟู ครับ ไม่มันจะมีแบบว่าไม่คม กับที่แกล้งกันคือไปสีสีกันให้เชือกอีกฝ่ายหนึ่งขาด
ครับก็เล่นอยู่พักหนึ่งฮิตอยู่พักหนึ่งเดี๋ยวนี้ผมไม่เห็นแล้วนะไม่เคยเห็นละ
ครับ ครับ ไม่เห็นแน่นอนไม่เห็นแน่ๆไม่มีแน่
ไม่เคยเห็นละ พูดถึงของเล่นอย่างที่บอกมาไอ้พวกนี้มันต้องใช้ทักษะ
ครับ ครับ
มันจะมีของเล่นแบบไม่ต้องใช้ทักษะเยอะครับผมแต่ต้องเป็นช่วงเทศกาลเป็นช่วงวาระของมันนะครับท่านผู้ชมจำได้ไหมถ้าเป็นสงกรานต์ต้องเล่นอะไร
เช่น อืม อืม สงกรานต์ก็ปืนฉีดน้ำสิ
เนี่ยใกล้จะถึงแล้วปืนฉีดน้ำเลย
อ่า อ่า
ยุคเราเนี่ยคือแบบโอ้โหต้องฉีดแรงๆ
นี่ไม้เท่านี้อันนี้อันนึงก่อนแล้วก็มีปืดปืดอย่างนี้
แต่ยุค หลังๆเขามีปั๊มนะเป็นบาซูก้าเลยนะ
หลังๆมันไม่ใช่แค่ปั๊มอย่างเดียวโอ้โหมันมีใส่แพ็คข้างหลัง้นู่นนี่นั่นเลยไง
ฟืบเลยโอ ใส่แบบเป็นข้างหลังเลยนะ
ใช่แต่ยุคเรามันไม่เยอะไม่เยอะ
อันนั้นก็คือเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับ
ฉีดแล้วก็เย็นดีนะครับร้อนๆฉีดเย็นดียังมีอีกถ้าเป็นช่วงปลายปี
อืม ครับ
ก็ต้องลอยกระทงนะท่านผู้ชมถ้าลอยกระทงเนี่ยมันมีของเล่น
ครับ ครับ
ยุค 90 ยุคนี้ก็ยังมี
แต่ถูกห้ามแล้ว
มันผิดกฎหมายนะบางที่นะไม่ได้นะเพราะว่า
ใช่ใช่ แต่ถ้าสมัยนั้นเหรอพูดแบบจากใจเลย เม็ดกระเทียม
กระเทียมมะยม
มะยม
แต่ไอ้พวกนี้มันเสียงดังไงแล้วบางทีมันไปแกล้งกัน
ครับ อ่า
มันก็จะมีแบบสวยงามเหมือนกันนะพวก
ครับ ไฟเย็น
ไฟเย็น
ฟ
แล้วก็นี่ครับโอ่ง
ู โอ้ก็จุดไปฟู
จุดแล้วฟูสวยงาม
มันมีนี่ด้วย วิดบึ้ม
วิบึ้ม
ที่ปักปุ๊บจุด
แล้วมันจะพุ่งนะมันจะพุ่งนะ
แล้วก็ไปบึ้มอยู่ข้างบน
ใช่ใช่ซึ่งอันเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นของเล่นประมาณแบบพวกดอกไม้ไฟนั่นแหละ
ครับ อ่า
แต่ยุคหลังๆเนี่ยก็บางทีเอาไปเล่นแล้วไปแกล้งกันและที่สำคัญเนี่ยที่เพิ่งผ่านมาเลยปีใหม่พี่ไก่ท่านผู้ชมจำได้ไหมว่าไปเล่นจนหมาแมวเนี่ยช็อกเลยนะ
ใช่ สุพรรณ ใช่วิ่งหนีกันแหลกลานครับ
โอ้อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีแต่อย่างที่บอกครับนั่นก็คือแค่ออเดิร์ฟของของเล่นยุค90แล้วเปิดแป๊บเดียวจะหมดตอนแล้วอ่ะ
เห็นปะ ก็ผมบอกแล้วก็ไล่ไม่ดี้จะไล่ยังไงต่อยังมีตั้งกี่อย่างอ่ะ
โอ ตอนหน้าท่านผู้ชม
ตอนหน้า
พี่ไก่ครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ยังมีของเล่นที่ผมเชื่อว่าจะย้อนความทรงจำไปเนี่ยโอ้โหเราโหยหามากเลยนะ
ครับ
ใบสักนิดนึงไหมมีอะไรบ้างรูปลอกจำได้ไหมมีรูปลอกมีรถ
มีเติมเกมเตอร์ติด
มีแบบพวก ผู้หญิงเล่นผู้หญิงเขาเล่นอะไรกัน
ตุ๊กตาดิ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาอะไรอ่ะผู้หญิงเขาเล่นตุ๊กตาอะไรกันนะ
ยังไม่บอกแล้วอาจจะไปแตะด้วยว่าแล้วของเล่นยุคนี้
ครับ
ที่พัฒนาการเนี่ยยุค 90 นะเป็นอะไรนะครับ
ครับ
อย่างที่บอกครับรายการนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมดูรายการเราแล้วเนี่ยก็ไปสนับสนุนเขาด้วยนะครับเราจะได้มี
ครับสมาร์ทวินเทจเครื่องเสียงสุดยอดนำเข้ามือสอง แต่มันโคตรดีนะเป็นมือสองที่โคตรดีต้องย้ำคำนี้ก่อนนะไม่ใช่มือสองแล้วมันไม่ได้นะผมไปจัดมาแล้วหนึ่งชุด
โอ้โห น่าสปอนเซอร์
ผมก็คิดว่าเขาจะให้ผมอีกชุดหนึ่งเขาไม่ให้ ผมคิดว่าเขาจ้างเขาไม่ให้
ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ใครก็ตามที่ติดตามดูวัยรุ่น
ครับ
90 แล้วเนี่ยนะครับบางทีดูแล้วเอ๊ะอยากจะดูว่าตอนเก่าๆพูดอะไรกันมา
ครับ ดูย้อนหลังได้ไปเลย
ดูย้อนหลังได้อยากจะแนะนำรายการพวกเราสองคนว่าอยากให้คุยอะไร
ครับ
ในเรื่องของยุค 90 รวมถึงยุคนี้
ครับ ครับ
ก็แนะนำกันมาได้นะครับ
ใช่ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ